ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วนะครับ มันก็ได้มีภาพภาพหนึ่งครับคุณผู้ชมที่เป็นไวรัลอย่างมากบนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งจากที่เราเห็นครับมันก็ดูเป็นภาพทั่วไปที่เหมือนกับว่ามีอาจารย์คนหนึ่งเขาสอนอยู่ในห้องเรียนนั่นเอง แต่ว่าเบื้องหลังภาพภาพนี้ครับมันกลับมีเนื้อหาหรือ story มันน่าสนใจแอบซ่อนอยู่ เพราะว่าก็ได้มีเรื่องเล่ากล่าวขานกันว่า ในขณะที่เด็กคนหนึ่งนั้นกำลังถ่ายภาพภาพนี้ ตัวเขาครับก็ได้รับอีเมลหนึ่งจากอาจารย์ ที่ส่งข้อความมาหาเขาบอกประมาณว่า ตัวของอาจารย์นั้นจะไม่มาสอนในคลาสคลาสนี้นำมาซึ่งข้อสงสัยอันใหญ่หลวงครับนั่นก็คือถ้าหากว่าอาจารย์นั้นไม่ได้มาสอนในคลาสนี้ แล้วคนที่อยู่หน้าห้องล่ะ คือใครกันแน่ เรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับภาพภาพนี้ และความจริงนั้นมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวในคลิปเรามาพูดคุยกันนะครับ โจสวัสดีครับ ผม ToMeng นะครับผม <coughs> เสียงกู <laughs> กลับมาทำคลิปสยองขวัญอีกครั้งนะคุณผู้ชม ผมไปย้อนดูมาไว้ว่าคลิปสยองขวัญที่แบบทำล่าสุดคือตอนไหน น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft นะ God is Coming เกือบเกือบสองเดือนที่แล้ว ก็คือเราไม่ได้ทำคลิปสยองขวัญมา สอง เดือนกว่าคุณผู้ชม อย่างนี้บอกแหละผมยังไม่ได้ยกเลิกที่จะทำคลิปสยองขวัญนะ ยังคงชอบอะไรดูอะไรพวกนี้อยู่ แต่แค่ว่าถ้าเกิดหาเจอเรื่องที่มันน่าทำก็จะทำแค่ สอง เดือนที่ผ่านมามันไม่มีเรื่องที่เจอแบบแล้วมันน่าสนใจก็เลยไม่ทำนะผมกูมัวไปยุ่งอยู่กับพี่ป๊อปซะนะ <laughs> ถ้าเกิดหลังจากนี้เจอคลิปอะไรสยองขวัญน่ากลัวอีกก็จะหยิบมานำเสนอเรื่อยๆนะครับผมกับเนื้อหาในคลิปนี้เลยครับเกี่ยวกับรูปปริศนารูปหนึ่งที่มีเนื้อหาหรือว่า story เบื้องหลังที่มันน่าสนใจมากๆซึ่งเนื้อหาจะเป็นอะไรยังไงก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่อง ToMeng ผมแล้วก็นี่นะครับเสื้อสวยๆของแบรนด์ High School กดได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับผมเขาไม่ได้จ่าย จริงๆพูดจริงๆเขาเขาไม่ได้จ่ายอย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปนะครับผมว่าเรื่องราวของรูปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันดูจะมีความหลอนแล้วก็ความน่าสนใจแอบซ่อนอยู่เยอะมากมายเลยโดยที่เจ้าภาพภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่มีการแชร์กันต่อเยอะมากๆในช่วงประมาณปี สองพันสิบหก หรือย้อนกลับไปเมื่อประมาณราวๆเก้าปีที่แล้วนะครับโดยที่เขาก็จะมีคำโปรยของรูปรูปนี้แตกต่างออกไปแต่มักจะมีพื้นฐานใกล้เคียงกันโดยคร่าวๆเลยก็คือภาพภาพนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับเด็กๆที่พวกเขากำลังเรียนอยู่กับครูของเขาแต่ว่าความผิดแปลกเลยก็คือครูของเขานั้นกลับยืนอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลยและทันใดนั้นทุกคนก็ได้รับอีเมลแจ้งเตือนจากคุณครูที่ควรจะมาสอนคลาสของเขาในวันนั้นโดยที่มีข้อความสั้นๆเขียนมาว่าวันนี้ยกคลาสนำมาซึ่งปริศนาสำคัญที่ทำให้นักเรียนทุกคนในห้องเรียนนั้นจะต้องฉุกคิดว่าถ้าหากคุณครูจะต้องสอนพวกเขาในคาบนี้ยกคลาสไปแล้วและอาจารย์ที่ยืนนิ่งๆอยู่หน้าห้องตอนนี้เขาคือใครกันแน่ เนื้อเรื่องจริงๆมันจะย่อสั้นๆประมาณนี้คุณผู้ชมแต่ว่าพอเอามาตียาวๆแล้วผมไปหาดูนะก็มีคนเล่าเรื่องแบบฉบับที่มันยาวกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็มีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปเยอะมากๆเลยก็พอเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเราไม่สามารถสืบได้จริงๆแล้วว่าตอนนี้ต้นฉบับจริงๆแล้วเนื้อเรื่องที่มันเป็น original แบบเต็มๆอ่ะคืออันไหนกันแน่แต่ผมคัดๆมาแล้วก็ดูข้อมูลมาแล้วก็จะมาเล่าแบบที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะประกอบแบบนี้น่าจะเข้าท่าที่สุดให้คุณชมฟังนะครับผมจากที่เราเห็นก็คือไอ้เจ้าภาพภาพนี้เนี่ยมันไม่ชัดมากๆซึ่งก็พอเข้าใจได้นะเพราะว่ามันย้อนกลับไปประมาณเก้าเกือบสิบปีที่แล้วนะครับผมเทคโนโลยีนะตอนนั้นเนี่ยมันคงจะไม่ได้ พัฒนาเหมือนกับตอนนี้ ความชัดของภาพที่ถ่ายได้โดยกล้องมือถือเนี่ยก็คงจะเป็นพิกเซลอะไรประมาณนี้แหละ ตัวที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูรูปนี้ไว้ตลอดนะผมแล้วผมจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าเนื้อหาที่ผมไปเจอมาเนี่ยมันเป็นอะไรอย่างแน่ ย้อนกลับไปในตอนนั้นนะครับผมในแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีคาบเรียนตามปกติเหมือนกับบ้านของเรา แต่ว่าในบางพื้นที่บางประเทศครับผมก็จะได้มีคาบเรียนพิเศษนั่นก็คือวิชาเรียนภาคค่ำนั่นเองหมายความว่าเป็นภาควิชาที่ต้องเก็บเวลาเรียนเพิ่มบางประเทศก็อาจจะแบบเรียนตอนประมาณทุ่มสองทุ่มหรือแบบดึกดึกสามสี่ทุ่มเลยก็มี แต่ว่าอย่างในคาบนี้ที่เป็นภาพที่เราเห็นเนี่ยเขากล่าวอ้างว่าเป็นคาบเรียนตอนหลังหกโมงเย็นซึ่งในวันวันนั้นครับก็ดูจะเป็นวันปกติที่คุณครูเนี่ยนัดให้นักเรียนทุกคนในคลาสนี้มาเรียนรวมกันในห้องห้องหนึ่งหลังเวลาหกโมงเย็นซึ่งหลังจากที่พวกเขาทุกคนเนี่ยอยู่ในห้องเรียนตามเวลาที่กำหนดครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ได้มีบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่าน่าจะเป็นอาจารย์เนี่ยเข้ามาในห้องแต่ว่ามีหนึ่งสิ่งครับที่ดูแปลกประหลาดมากๆเกี่ยวกับครูคนนั้นเพราะเนื่องจากว่าครูคนนั้นครับแทนที่จะเข้ามาและทักทายนักเรียนตามปกติและเริ่มการสอนเขาคนนั้นเนี่ยกลับเข้ามาในห้องแบบเงียบสนิทไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแถมครับเมื่อเขายืนอยู่ตรงหน้าห้องนั้นตรงบริเวณที่อาจารย์ต้องสอนนะแทนที่เขาจะเริ่มสอนครับเขากลับไม่ทำอะไรกลับยืนนิ่งๆไม่พูดอะไรอยู่หน้ากระดานดำอย่างนั้น ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากๆที่อาจารย์ที่ควรจะสอนพวกเขาเนี่ยกลับยืนเงียบไม่พูดอะไรแต่ในขณะเดียวกันครับหลังจากที่นักเรียนเนี่ยเริ่มสงสัยในเรื่องนี้ได้ไม่นานพวกเขาเนี่ยก็ได้รับแจ้งเตือนอะไรบางอย่างจากอีเมลหรือว่า เอส เอ็ม เอส ซึ่งเมื่อพวกเขาเปิดเครื่องมือสื่อสารออกมาแล้วก็ได้พบว่าเจ้าอีเมลหรือว่า เอส เอ็ม เอส ฉบับนั้นมันถูกส่งมาจากอาจารย์ของพวกเขานั่นเองโดยที่อาจารย์ของพวกเขานั้นได้เขียนข้อความโผล่ออกมาสั้นๆว่าขออภัยด้วยคลาสนี้ฉันไปสอนไม่ได้ ซึ่งหลังจากที่นักเรียนส่องดูละเอียดแล้วก็ได้พบว่าไอ้ข้อความนี้นั้นมันมาจากอาจารย์ของพวกเขาที่จะต้องมาสอนพวกเขาในคลาสนี้แน่นอนและข้อความที่เขาบอกว่าขออภัยด้วยคลาสนี้ฉันไปสอนไม่ได้เนี่ยมันก็หมายความแน่นอนว่าในคลาสนี้นั้นมันถูกยกเลิกไปแล้วไม่ได้มีการสับเปลี่ยนให้อาจารย์คนอื่นมาสอนแทนแต่อย่างใดแล้วมันก็นำมาซึ่งคำถามต่อไปของนักเรียนทุกคนในคลาสนี้นั่นก็คือแล้วอาจารย์คนที่อยู่หน้าห้องตอนนี้เขาคือใครกันแน่ ในเรื่องหลังจากนี้นะผมจะมีการเล่าที่แตกต่างกันออกไปบางเรื่องเนี่ยก็จะเล่าว่าจบเพียงแค่นี้เลยแบบเป็นเรื่องสั้นๆจบไปเลยกับอีกสองแบบตอนจบครับที่มันแตกต่างออกไปแบบแรกนะครับก็คือหลังจากที่ว่านักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับอีเมลปริศนานี้แล้วนั้นบางคนครับก็เล่าว่าได้มีนักเรียนคนหนึ่งเนี่ยได้เผลอทำปากกาตกลงไปที่พื้นตัวคนนั้นเลยก้มไปเก็บปากกาแต่สิ่งที่เขาเจอครับมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องช็อกและติดตาไปจนวันตายเพราะภาพที่เขาเห็นครับมันคือภาพของคุณครูคนนั้นเนี่ยที่ยืนอยู่หน้าห้องแต่สิ่งที่แปลกไปเลยก็คือเท้าของคุณครูคนนั้นเขาไม่ติดพื้นนั่นเอง หรือว่าบางเรื่องเล่าครับเขาก็กล่าวว่าหลังจากที่นักเรียนทุกคนได้รับอีเมลจากคุณครูว่าวันนี้ยกคลาสก็ได้มีนักเรียนผู้กล้าคนหนึ่งครับได้ตัดสินใจเนี่ยหยิบปากกาด้ามหนึ่งและปาไปที่คุณครูคนนั้นที่ยืนนิ่งๆอยู่ตรงหน้าห้องและสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอเลยก็คือปากกาด้ามนั้นมันได้ผ่านตัวครูคนนั้นไปราวกับว่าไม่มีครูคนนั้นยืนอยู่นั่นเอง ซึ่งเนื้อเรื่องหลังจากนี้ก็จะไม่มีปรากฏนะครับผมว่าตกลงแล้วมันมีไปต่ออะไรยังไงกันแน่บางคนก็อาจจะเล่าว่านักเรียนทุกคนในคลาสนั้นก็ตกลงกันว่าจะค่อยๆแอบออกมาจากห้องแบบเงียบๆหรือบางที่เขาก็มีการเล่าว่ามีนักเรียนบางคนเนี่ยถูกครูปริศนาคนนั้นจับตัวไปได้ก็มี ทีนี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองมาดูพิจารณาเจ้ารูปปริศนารูปนี้กันให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับผมจากที่เราเห็นเนี่ยไอ้เจ้ารูปรูปนี้มันมีแผ่กระจายในอินเทอร์เน็ตหลายแบบมากแบบที่เป็น original แบบที่ว่าไม่มีวงแหวนหรือว่าลูกศรชี้อ่ะผมหาไม่เจอเลยเว้ยจะเจอแค่รูปเวอร์ชันที่มันมีการ edit แล้วก็คือการใส่วงกลมหรือว่าลูกศรชี้เข้าไปแล้วนั่นเองซึ่งจากที่เราเห็นครับมันก็จะเป็นเหมือนกับโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่มีการสอนกันแล้วก็มีอาจารย์คนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องนะครับผมแต่ความแปลกเลยก็คืออาจารย์คนนี้เขายืนอยู่ในท่าทางที่มันแปลกมากๆราวกับว่าเขาไม่ได้ยืนตรงๆครับหรือแบบยืนหันหน้าหรือว่าหันหลังให้กับกระดานไวท์บอร์ดหรือว่าหันหน้าให้กับนักเรียนแต่เหมือนกับว่าเขากำลังยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ทำท่าอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆนั่นเองส่วนของตัวอาจารย์ครับก็ดูจะมีความเบลอๆแบบมันเบลอแบบชัดเจนนะครับต่างกับตัวนักเรียนที่นั่งอยู่ในคลาสเรียนราวกับว่าเขากำลังเคลื่อนไหวหรือไม่ก็เหมือนกับว่ากำลังลอยอยู่กลางอากาศยังไงอย่างนั้นเลยและหลังจากนี้นะครับผมก็จะเป็นข้อมูลที่ผมไปหามาเจอว่าสรุปแล้วไอ้เจ้ารูปรูปนี้นั้นความจริงเบื้องหลังแล้วมันคืออะไรกันแน่จากข้อมูลที่ผมไปหามานะผมอย่างที่บอกก็คือเจ้ารูปรูปนี้นะครับผมมีการแชร์กันต่อเยอะมากๆในช่วงปี สองพันสิบหก นะครับผมโดยที่มีการแชร์กันต่อเยอะมากๆในแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า WhatsApp นั่นเองโดยที่เขาว่ากันว่าผมเจ้าภาพภาพนี้ถูกถ่ายโดยนักศึกษาคนหนึ่งครับและนำไปอัปโหลดใน เอส เอ็น เอส หรือว่า Facebook พร้อมกับเขียนแคปชั่นเป็นเรื่องราวประกอบสั้นๆแบบที่ผมจั่วที่หัวคลิปคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยก็คือเรื่องราวเนี่ยมันสั้นมากๆแต่ว่ามีคนอื่นๆเนี่ยมาใส่เนื้อความขยายต่อให้มันดูเป็นเรื่องราวที่มันหลอนๆเว้ยหรือบางภาพที่มีการแชร์ต่อกันก็จะเป็นภาพตัดต่อครับที่ภาพนึงจะเป็นภาพของคุณครูปริศนากับอีกภาพหนึ่งเป็นภาพของแชทกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ภาษานั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับผมนี่เลยทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่าเจ้าภาพภาพนี้นั้นอาจจะถูกถ่ายได้ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียนั่นเองสังเกตง่ายๆคุณผู้ชมจากภาพภาพเดียวกันเลยก็คือภาพที่อาจารย์สอนเนี่ยเราจะเห็นว่าเบื้องหน้าที่เป็นนักเรียนที่นั่งอยู่เนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับผมที่มีการใส่ผ้าคลุมฮิญาบอยู่ด้วยอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลตรงหนึ่งอย่างที่ตรงกับรูปและพอจะพูดได้ว่าภาพภาพนี้เนี่ยอาจจะถูกถ่ายได้ในมหาวิทยาลัยของประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่สามารถระบุได้แท้จริงนะครับผมว่าใครเป็นคนถ่ายกันแน่แต่ในขณะเดียวกันครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าภาพภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นไวรัลมากๆในโซเชียลมีเดียของประเทศอินโดนีเซียณเวลานั้นจากที่ดูเพิ่มเติมผมมีคนลงเอาไว้นะผมว่ามีคนเขียนเป็นบทความลงในเว็บไซต์นะผมภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่าวิธีการหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางข่าวลวงโลกเรื่องครูสอนวิชาลึกลับเป็นการพาดหัวข่าวเหมือนบอกประมาณว่าไอ้เจ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องโกหกที่ถูกแต่งขึ้นและอย่าไปหลงเชื่อนั่นเองจากหัวข้อเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นภาพที่ว่าคนที่เขาเอามาลงเนี่ยเขาเขากดแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะครับแต่ผมอยากให้ผู้ชมดูตรงจุดนี้นั่นก็คือชื่อตรงหัวข้อคนเขียนคอลัมน์นั่นเองเขาจะมีชื่อเขียนเอาไว้ว่าอากาซูโดโนซึ่งจะเป็นชื่อของคนอินโดนีเซียคนหนึ่งครับจากที่ผมไป search มาเขาเป็นเหมือนกับอาจารย์สอนของมหาวิทยาลัยการจานของประเทศอินโดนีเซียครับถ้าผมให้ข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมโดยที่เขาก็ได้มีการเปิดเผยมาว่าจากการลงบทความนั้นเป็นบทความที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ น่าจะมีความเป็นไปได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของข่าวลือดังกล่าว โดยที่เขาระบุใจความสำคัญเลยก็คือไอ้เจ้าข้อมูลเกี่ยวกับภาพภาพนี้ที่ตีความเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์ปริศนาที่มาสอนในช่วงวิชาภาคค่ำนั้นมันเป็นเรื่องไม่จริง และการที่มีคนปล่อยข่าวลือแบบนี้นั้น มันทำให้ภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนั้นเสียหายนั่นเองกล่าวง่ายๆเลยก็คือครับไอ้เจ้าภาพภาพนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นไวรัลในประเทศอินโดนีเซียมากๆในช่วงปีนั้น จนแบบว่ามีคนแชร์กันต่อๆไปในโลกอินเทอร์เน็ตผมบอกประมาณว่าแบบเหมือนมหาลัยนี้มีผีอย่าไปเรียนวิชาภาคค่ำเลยเดี๋ยวเจอผีอาจารย์หลอกอะไรประมาณนี้นะครับผมทางเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของมหาลัยเนี่ยเขาก็เลยออกมาเผยแพร่ว่ามันเป็นข้อเท็จไม่ใช่ความจริงเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งหรือเรื่องโกหกเท่านั้นเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยที่แบบว่าเด็กๆจะไม่มากล้าเรียนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ได้มีการสืบต่อนะผมว่าใครกันแน่เป็นคนที่ทำหรือว่าปล่อยข่าวลือนี้เป็นคนแรกกันแน่แต่จากการสืบนี่ก็คือไม่สามารถระบุได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่าเป็นใครเนื่องจากว่าอย่างบอกก็คือไอ้ภาพภาพนี้เนี่ยมันเป็นการแชร์กันต่อๆกันในโลกอินเทอร์เน็ตที่เยอะมากๆจนไม่สามารถหาต้นตอได้ว่าคนที่ทำเรื่องนี้จริงๆเป็นคนแรกเนี่ยคือใครกันแน่แต่จากข้อมูลคร่าวๆที่เราได้ตอนนี้ก็พอจะยืนยันได้เลยครับว่าไอ้เจ้าเรื่องที่เกิดขึ้นเหยื่อคุณครูปริศนาที่โผล่มาในวิชาภาคค่ำยืนเฉยๆหน้าห้องแล้วไม่ทำอะไรนั้นน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวปลอมเท่านั้นอาจจะเริ่มมาจากเด็กคนหนึ่งครับที่เบื่อๆในการเรียนภาคค่ำแล้วก็ถ่ายรูปอาจารย์คนหนึ่งที่ยืนเฉยๆหน้าห้องแล้วก็โพสต์เป็นเรื่องขำๆในอินเทอร์เน็ตบอกประมาณว่าแบบว่าวันนี้อาจารย์ยกคลาสและมีใครไม่รู้มาสอนหน้าห้องและบางทีครับคนในโลกอินเทอร์เน็ตนะตอนนั้นอาจจะรู้สึกสนุกกับเรื่องราวนี้ก็เลยแชร์ต่อๆกันไปและมีการแต่งเรื่องต่อๆไปแบบว่าฉันเอาปากกาโยนใส่เขาแล้วมันทะลุตัวเข้าไปหรือบางคนก็บอกว่าเขาไม่มีขาอะไรประมาณนี้คิดสภาพเหมือนกับว่าเรื่อง creepypasta หรือว่าเรื่องผีสยองขวัญเรื่องหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมมากๆแล้วก็มีคนแชร์ต่อๆกันในโลกอินเทอร์เน็ตจนแบบไม่สามารถหาได้ว่าอะไรคือ original story จริงๆหรือว่าอันไหนมันคือ story ที่มีคนเขียนแต่งเติมมาไปมากขึ้นนั่นเองหรืออย่างที่ผมบอกครับบาง story เนี่ยที่แบบอย่างเป็นคลิปนี้ที่ผมไปดูมาใน TikTok บางคนก็แต่งเรื่องว่ามีคนถึงขั้นโดนอาจารย์ปริศนาคนนั้นลากเข้าไปในห้องซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับผมมันก็เลยจะเป็นการยืนยันได้เลยว่าทฤษฎีที่ผมตั้งไว้น่าจะเป็นจริงนั่นก็คือมันเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งขึ้นเท่านั้นแล้วก็มีคนแต่งเติมไปเรื่อยๆครับจนแบบไม่สามารถหาได้เลยว่าเนื้อเรื่องจริงๆแล้วมันคืออะไรแต่จากที่ผมเชื่อนะผมเชื่อว่ามันเป็นเพียงแค่อาจารย์คนหนึ่งที่มาสอนและเด็กเบื่อก็เลยถ่ายรูปอาจารย์โพสต์ลงเน็ตแล้วก็แต่งเรื่องว่ามันเป็นเรื่อง creepypasta หรือว่าเป็นเรื่องผีสยองขวัญในการเรียนภาคค่ำนั่นเองหรือว่าจะมองในอีกแง่มุมหนึ่งครับเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมีเพียงแค่สื่อไม่กี่สื่อนะคุณผู้ชมที่ผมไปเจอมาอย่างอันนี้ที่เขามาตีแผ่ก็คือเป็นจากเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเองที่ออกมาโต้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมแต่ในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดเรามองเป็นเรื่องสยองขวัญเนี่ยบางทีในห้องเรียนนั้นอาจจะมีเรื่องราวของอาจารย์ปริศนาที่จะมาสอนในภาคค่ำอยู่จริงๆก็เป็นไปได้และทางมหาวิทยาลัยเนี่ยพยายามที่จะปิดข่าวนี้เพื่อที่จะให้ยังมีนักเรียนเนี่ยมาเรียนต่อและไม่กระทบต่อภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยนั่นเอง ความจริงคือข้อไหนผมไม่รู้นะผมอยู่ที่คุณผู้ชมจะเชื่อเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันผ่านอย่างที่บอกว่าเก้าเกือบสิบปีมาแล้วนะครับผมและบางทีไอ้รูปรูปนี้มันดูเก่ามากนะผมว่ามันเก่าเกินกว่าที่จะเป็นเก้าปีมันแบบมันควรจะแบบเหมือนจะเป็นสิบปีอัพด้วยซ้ำที่มันจะเป็นพิกเซลแตกขนาดนี้อาจจะเป็นภาพที่ถูกถ่ายได้นานกว่านั้นแต่ว่ามีคนเอามาอัปโหลด re-upload ใหม่ในปี สองพันสิบหก แล้วก็มีกระแสมากขึ้นในช่วงปีนั้นก็เป็นไปได้ไม่มีใครทราบจริงๆนะครับผมว่าเรื่องนี้มันคือข้อเท็จจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่มหาวิทยาลัยพูดจริงหรือเปล่าหรือว่า เด็กที่เอาภาพนี้มาแชร์นั้นเป็นการพูดจริงๆหรือว่าเป็นเพียงการแต่งเรื่องสยองขวัญเท่านั้นไม่อาจทราบได้เลยคุณผู้ชมคิดว่าเป็นข้อไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมส่วนผมผมไม่ฟันธงครับว่าคือเรื่องไหนอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นหรือเรื่องจริงก็ได้เช่นเดียวกันโอเคนะครับผมผู้ชมคลิปนี้มีประมาณนี้ผมถือว่าเป็นหนึ่งเรื่อง creepypasta หรือว่าเรื่องสยองขวัญในโลกอินเทอร์เน็ตที่น่าสนใจมากๆนะเออในไทยเราไม่มั่นใจผมว่ามีเรื่องแบบนี้หรือเปล่าแต่จากที่ผมไปสืบมายังไม่มีคนไทยพูดถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมเออนะครับผมไปดูมาแบบมีแต่แค่ของประเทศอินโดและส่วนใหญ่เลยก็คือบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งหรือว่าเรื่อง creepypasta เท่านั้นแต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือมันยังเป็นปริศนาครับมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้อย่างที่บอกผมชมคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ผมไว้ใต้คลิปนี้นะผมผมรออ่านเม้นต์อยู่นะครับผมและสำหรับคลิปนี้มีที่นี้ผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหลอนๆหรือว่าคลิปอะไรตลกเฮฮาก็อย่าลืมติดตาม YouTube Channel ช่อง ToMeng นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ